โอ้ เป็นไร โอ้ อันนี้สงสัยอยากนอนนี่บ่ ดึงขึ้นไหมเนี่ย โซ่เล็กเนี่ย ขึ้นไหม ไอ้โซ่น้อยแท้ โซ่เราไม่ได้เอามาเนาะ โอ้ ไม่ใช่ว่าจะขาดบ่ลูกพี่ โอ้ อันนี้เขาจะเลิกงานกันแล้วครับ มาทำอะไรของมันเนี่ย โอ้ ไหวไหมนี่
แมคโครนะ
แมคโครดีกว่าไหม ปลอดภัยกว่า โอ้ ช็อตเด็ดเลยครับ ช็อตเด็ดไม่ว่าครับ คืออย่าลงไปข้างล่างนะครับผม โอ้ เร่ง มา ถึงเวลาเล่นครับ มันอยากเลิกงานครับ หาเรื่อง ให้เจ้าซานี่มาช่วยครับ มา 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 ต้องระวังครับ เพราะว่ามันเป็นการอันตรายครับ เพราะว่าอยู่นี่ฮะ เอา ต้องขึ้นฝั่งนี้เนาะ เดินหน้าก่อนเลยพี่ ไป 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 มาดูช็อตนี้ครับ เจ้าซานี่ SY 135C ครับ โอ้ ต้องมากู้ครับ เกือบตกน้ำครับ ทำอย่างนี้ด้วยเว้ย เขาจะเลิกงานแล้วครับ ยังมาถอยจ้วกนะครับ ถอยไม่เบรกครับผมเนี่ยฮะ ลงไปลึกเกิน เสี่ยงมากๆ ครับ เพราะว่ามันอันตรายครับ จริงๆ ไม่ต้องเข้าไปลึกมากครับ เพราะเรามีรถ เขาเรียกว่า โอ้ย ระวังลูกพี่ ระวัง โอ้ย นี่ก็ริ้วแต่ ระวังครับ ระวังครับ ต้องระวังครับผม เบา เบาได้เบาครับ เบาได้เบา มา น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ อ้าว อ้าว ทำอะไรเนี่ย เอาดินลงก่อนปะ โกยมาเลย ดันท้ายมาเลย อยู่ใกล้จะตีปากไหมครับเนี่ย เราต้องกลัวครับ ก็เลยว่าไม่กล้าไปใกล้ครับเนี่ย กลัวรถขุดตีปากครับ มา ไหวไหม ไป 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 เฮ้ย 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 เป็นไร อ่ะ เอาดินออกก่อนลูกพี่ ต้องระวังครับ ต้องระวัง เอาดินลงก่อนครับเนาะ เดี๋ยวต้องช่วยกันครับ อ่ะ ไป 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 สุดยอดครับ จบแล้ว โอ้ อันนี้ นี่ครับ อันตรายมากครับ ไถลงไปนี่จบเลยนะครับ มา ถอยมา มา ตามขวางทางเขาอีก เวลาให้ถอยก็ไม่ถอยทีนี่ โอ้ อะไรเนี่ย พรุ่งนี้ลุยแต่เช้าเลยเด้อ ให้เยอะหน่อย ครับ เจ้านายโทรมาถามแล้วเมื่อกี้ ทำทุกวันเลย นายไม่รู้ว่าฝนฟ้าอากาศช่วงนี้บ่ โอ้ เนี่ย ถ้าไม่มีรถขุดอยู่ใกล้ๆ นี่ครับ ลำบากแน่ครับ นี่ต้นนี้เอาไว้เกะกะ ทำไมไม่ดัน พรุ่งนี้มันดันลงมาก่อนนี่เนาะ ให้จบเลย มันจะได้ไม่เกะกะทางเดิน ได้หลายคลิปแล้วครับ มาตรงนี้ได้เกือบ 10 คลิปแล้วครับ เนี่ย ถ่ายดะเลยอ่ะ นั่นน่ะ เออ ไม่รู้ทำอะไรวะ ถ่ายอย่างเดียว ไม่ต้องเคลียร์หรอก เขามีรถไถเคลียร์อยู่ มันไปลึกเกินเมื่อกี้นะ ดินอย่างนี้แข็งเร็วนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยแหละ ต้นไม้ลงเลยนี่ โกยเนี่ย โกยขึ้น โกยเข้า โกยเข้า จบ เดี๋ยวไอ้เต้มาช่วยพี่ อ่ะ ไป พอแล้วลูกพี่ ออกก่อน รถดำจะเทครับ แน่ เออ จ้องไว้ จ้อง เขาไม่ให้ทำยังสู้อีกเนี่ย ไปครับ ต่อไปก็คิวของอาจารย์เกมครับ โอ้ อาจารย์เดินจะดินน่วมเลย ต้องเราไถปาดเนาะ น่วมแล้วเนาะ พรุ่งนี้จะ เออ เราจะหาวิธียังไง ถ้ารถหลายคันก็ต้องช่วยทางนู้นด้วย มันมีดินแข็งๆ ก็ช่วยเอาออกมาด้วย จะได้ไม่เสียเวลา นี่ต้นไม้เงี้ยเอาลงหมดเลย เดี๋ยวเอาเก็บไปลง เก็บไปลงเลย ใส่หมดเลย ตรงนี้ไม่ค่อยลึกอะไรเนาะ
ไม่รู้เลยครับ
ลองไปดูเองเนาะ อ้าว มันยังไม่ยอมอีกนะ ว้า สุดยอดเลยว่ะ อาจารย์ตะได้กินอะไรมาครับ กระท่อมบ่ ท่อมฟรีช่วงนี้ครับ คืนลูกพี่ คืน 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 ไป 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 เอ้า เพื่อความปลอดภัยครับ ช่วงนี้เย็นแล้ว ว้า ลูกพี่ตะนี่สงสัยกระท่อมดีด พลังใบแน่นอน ใช่ไหม มีใครใช้พลังใบไหมเนี่ย ไม่ละครับ ไม่มีของบ่ โอ้ พลังใบครับ มา คนขุดไม่ยอม รถดำก็หนีไม่ได้ครับ รถไถก็หนีไม่ได้ครับ ไป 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 โอ้ ครับ แดดร่มลมตกครับ นี่ฮะ ช่วงนี้สบายมากครับ ไป ลุย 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 ทีมงาน สุดยอดครับ สุดจัดไปเลยครับผม คันนี้ ได้ใจมากครับ นี่ฮะ ยิ่งถ่ายยิ่งแรงครับคันนี้ ไป ว้า เราว่าจะปิดคลิปหลายคลิปแล้วครับ ไม่ได้ปิดเลยเนาะ เมื่อกี้ก็รถติด ก็เลยต้องมาช่วยกัน มา โอ้โห เนาะ ขับใหม่ๆ อย่างนี้ เอวเคล็ดแน่นอนนะ ขับอย่างนี้นี่ นอนไม่ตื่นแน่นอนครับ อันนี้อาจารย์นุกินของน่วมครับเนาะ วิ่งจนน่วมหมดแล้ว อ่ะ คันนี้วิ่งคนเดียวสบายๆ วิ่งให้เจ้าคูโบต้า U5 ตักให้ครับ ไป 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 ลูกพี่ เอา กลัวครับผม ต้องเทครับ เพื่อความปลอดภัยครับ กินแล้วไม่อยากเสี่ยงว่างั้น มา น่าจะได้เวลาเลิกงานแล้วละครับ เย็นแล้ว แต่น้องๆ นอนอยู่นี่เขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกันเนาะ ทีมงานนอนอยู่ที่บ่อเนาะ ไป ว้า สุดจัดเลยครับคันนี้ สุดโหด เป็นคนคุมเกมนะครับ บอกตำแหน่งคุมเกม สถานที่ลง วิธีลง ถือว่าเป็นที่ใหญ่ครับ ตรงนี้แล้วกันเนาะ โอ้ อันนี้เล่นแรงว่ะ เสียวแทนครับผม เสียวแทน เสียวแทน หัวทิ่มเลย ว้า นี่ครับ พรุ่งนี้น่าจะไปได้ยาว มา โอ้โห ยัดลงไปครับ นี่ฮะ ว้าว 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 แรงจริงๆ มา คันนี้ครับ ที่ติดเมื่อกี้ครับ ที่ว่าลง มา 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 งานที่ได้รับมอบหมายจากเจ้านายครับ ก็ขอบคุณเจ้านายครับ ที่ให้โอกาสพวกเราได้ทำงาน ไป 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 เฮ้ย ไป ไป ต้องกลัวครับ ต้องอย่ากลัวครับ ต้องกลัวครับ ขึ้น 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 ไป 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 ว้าว โอ้ อันนี้เสียวตลอดครับ โอ้ ได้เยอะพอสมควรนะครับ ได้เนื้องานเลยวันนี้ จริงๆ แล้วถ้าเราไม่ได้เทผิดที่หรือเทตำแหน่งที่ถูกต้องตั้งแต่ต้น ป่านนี้เราถึงนู่นแล้วครับ เพราะว่าตรงนั้นเราเทไปหลายสิบรถมากเลย ต้องขุดมาคืน คนเป้าผิดครับ เอ้ย สุดๆ ไปเลยครับ โอ้ นี่วิวสวยมาก อากาศดีเลย เอ้ย ไป เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ยัดลงไปครับ ยัดลงไป อื้อหือ น่าจะได้เลิกแล้วครับผม จบคลิปนี้ก็จะได้บอกน้องๆ ให้พักแล้วครับ ได้พักผ่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ พรุ่งนี้ค่อยลุยกันใหม่ เย็นละ มืดละ คนบ้านไกลได้กลับบ้านครับเนาะ ไป ก็ระมัดระวังครับ เล่นไม่ได้ครับเนาะ ประมาทไม่ได้ครับ ประมาทนี่มีสิทธิ์ตกไปอยู่ในคลองแน่นอนครับ ไป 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 อ๋อ อย่าประมาทครับเนาะ ต้องระมัดระวังเต็มที่กับการทำงาน หน้างานแบบนี้ไม่ควรที่จะประมาทครับผม หน้างานที่อันตรายเหลือเกินเนาะ ทีมงานรถดำหล่อๆ โอ้ ไป ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับ ทีมงานศิลป์บุรีรัมย์ครับ วันนี้น่าจะจบคลิปแค่นี้แล้วก็น่าจะยุติเนาะ จะได้บอกน้องๆ ให้พักก่อนครับ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับ